พี่บังคิดไงกับเรือดำน้ำครับโอ้โหอยากบอกเลยนะว่าพี่บังเนี่ยชอบเรือดำน้ำมากพี่บังว่ามันเป็นยานพาหนะที่โคตรเจ๋งเลยนะถ้าแบบว่ายานพาหนะทั้งหมดในโลกเนี่ยพี่บังชอบเครื่องบินสุดแล้วทำให้เราบินได้เหมือนนกแล้วก็เรือดำน้ำเนี่ยทำให้เราอยู่ในน้ำได้เหมือนปลาใช่ไหมอย่างตัวบังในอดีตเนี่ยก็เคยอยากได้เรือดำน้ำมากเลยนะย้อนไปตอนนั้นนะพี่บังอายุประมาณสักเก้าขวบส่วนน้องสาวพี่บังอ่ะอายุประมาณสักหนึ่งขวบตอนนั้นอ่ะพี่บังกับน้องสาวเนี่ยมีเงินเก็บอยู่ประมาณ สองพันสองร้อย บาทจากแบบปีเงินปีใหม่อ่ะครอบครัวเขาให้อย่างเงี้ยเป็นเงินเก็บร่วมกันแล้วมันมีอยู่วันหนึ่งพี่บังเนี่ยเดินผ่านร้านของเล่นเว้ยแล้วก็ไปเจอของเล่นที่มันเป็นเลโก้ซึ่งมันเป็นเลโก้เรือดำน้ำเว้ยแล้วตอนนั้นน่ะพี่บังก็มีความคิดอยู่ในใจเอ้ยซื้อมาดีกว่าไหมตอนนั้นแบบว่ากำลังลดราคาเลยจาก สี่พันสี่ร้อย เหลือ สองพันสองร้อย อะไรเงี้ยแบบซื้อมาแล้วก็ค่อยรอแกะเล่นพร้อมน้องเพราะว่าบนกล่องอ่ะมันเขียนว่าสำหรับเด็กอายุหกปีพี่บังก็เลยว่าจะซื้อมาเก็บแล้วก็รออีกหกปีค่อยเล่นพร้อมน้องแล้วตอนนั้นน่ะมันก็มีความคิดของเทวดาเว้ยลงมาบนหัวว่าโอ้โหครอบครัวพี่บังเนี่ยตอนนี้ยังลำบากอยู่เศรษฐกิจก็ไม่ดีและที่สำคัญช่วงนั้นน่ะมันก็มีแบบว่าคนในครอบครัวพี่บังอ่ะบางคนเนี่ยเป็นแบบอยู่ในสถานการณ์เจ็บไข้ได้ป่วยขนาดคนในครอบครัวพี่บังนะบางคนรวยๆอ่ะยังย่ำแย่เลยเพราะว่าเศรษฐกิจตอนนั้นอ่ะโคตรย่ำแย่เลยประชาชนไม่มีจะแดกอ่ะอ๋อไม่ใช่ดิคนในครอบครัวพี่บังก็ค่อนข้างจะไม่มีจะแดกนะตอนนั้นและอีกอย่างนะที่พี่บังแบบว่ามีความคิดอยู่ในหัวโอ้โหถึงว่ามันจะเป็นเงินที่เรามีสิทธิ์ที่จะใช้เว้ยตอนนั้นอ่ะเพราะว่าน้องสาวพี่บังอันหนึ่งขวบไงยังไงก็ใช้เงินตอนนั้นไม่ได้ถูกปะแต่ว่ามันไม่ใช่เงินของพี่บังคนเดียวไงซึ่งแบบว่าความเป็นมนุษย์อะความเป็นที่แบบว่าถึงแม้ว่าพี่บังเนี่ยจะมีอำนาจในการใช้เงินก้อนนั้นอะแต่ในเมื่อมันไม่ใช่เงินของพี่บังคนเดียวอะถูกปะพี่บังก็ควรที่จะถามน้องก่อนพี่บังก็เลยตัดใจแล้วก็มีความคิดว่าแทนที่กูจะเอาเงินส่วนเนี่ยไปซื้อไอ้เรือดำน้ำที่มันกว่าจะได้เล่นกว่าจะได้ใช้งานเนี่ยก็ต้องรอน้องสาวโตอีกตั้งหกปีเอามาจุนเจือครอบครัวก่อนดีกว่าเอามาแบบว่าให้ครอบครัวเนี่ยได้ซื้อข้าวกินได้ใช้สอยได้แบบเอาเงินไปทำประโยชน์ให้กับคนในครอบครัวของตนเองดีกว่าไหม อันนี้คือความคิดของพี่บังที่มีต่อเรือดำน้ำตอนนั้น